プロキシ、わざわざ来てくれて礼を言う。
Proxy ขอบคุณที่มาในวันนี้นะ
白銀重工は
เพลบอกอินดัสทรีตัดสินใจจะเริ่มค้นหาเครื่องต้นแบบอย่างเป็นทางการแล้วอ่ะ
本腰を入れてプロトタイプの創作をすることに決めた。
簡単なことじゃなかったと思うけど、
ในที่สุดก็ตัดสินใจได้แล้วเหรอ
決心がついたみたいでよかった。
น่าจะเป็นเรื่องยากน่าดูเลยนะ
ああ、プロトタイプには会社の重要技術が詰まってる。
เครื่องต้นแบบแบกรับเทคโนโลยีที่สำคัญของบริษัทเอาไว้
社長として
ในฐานะประธาน
あれを放っておくような真似はできねえ。とはいえ、
ก็ไม่ควรจะทิ้งมันไปอะนะ แต่ว่าเกรซเป็นมืออาชีพมากในการค้นหาเครื่องต้นแบบ
あいつを探すのはグレースの専門だ。
ขอโทษทีที่
詳しい話はあいつとしてくれ。
วันนี้มีเรื่องอื่นต้องไปจัดการก่อน
悪いが、
คุณ
私は用がある。
คุยรายละเอียดกับเธอแล้วกันนะ
あ、
บอส
社長待ってくれ。
รอก่อน
クレタ、
คอริน่าก้มหน้าแล้วเดินจากไป
うつむいたまま行っちゃったな。
สงสัยเธอกับเคสยัง
グレースさんとのわだかまりはまだ解けてないみたいだ。
ทะเลาะกันอยู่สินะ
心配すんな、ベン。
ไม่ต้องหรอกนะเบน
うちの社長は
ประธานของพวกเราน่ะ
一度決めたことを後から後悔するような玉じゃねえ。
ไม่ใช่พวกที่จะกลับคำพูดหลังจากที่ตัดสินใจไปแล้วหรอก
その通り。
ใช่แล้ว
おちびちゃんが決断してくれたなら、
สำหรับเจ้าตัวเล็กเท่านี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ
それだけで十分さ。ここからは
เรื่องต่อไป
私が何とかしてみせる。
เดี๋ยวฉันจะหาวิธีจัดการเอง
はあ。
โอเค
プロキシ、
Proxy
早速だけど、
งั้นเรามาเริ่มกันเลย
まずは
มาเริ่มจากเหตุการณ์ที่เครื่องจักรอัจฉริยะหายไปก่อนหน้านี้ก่อน
この前脱走した知能重機の話から始めよっか。あの子たちを隅々まで点検したけど、
ช่วงนี้ฉันได้ตรวจสอบพวกมันอย่างละเอียดและพบว่า
論理コアの故 障はおろか、
logic core ของพวกมันน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
エーテルに侵食された様子さえなかった。
แล้วก็ไม่มีร่องรอยการกัดกร่อนจากอีเทอร์ด้วย
あの子たちを変えたのは
พวกมันน่ะเปลี่ยนไปเนื่องจากว่าได้รับสัญญาณจากเครื่องต้นแบบเท่านั้น
プロトタイプからの信号だった。詳しい原理は省くけど、
ฉันจะข้ามหลักการไปก่อนนะแต่สรุปก็คือความสามารถในการทำงานของ
結論から言うと、あの子たちの論理コアの性能が底上げされたんだよ。
logic core ของพวกมันน่ะ ได้รับการปรับปรุงแล้ว
つまりだね、
เพื่อเข้าใจก็คือเด็กๆฉลาดขึ้นเพราะได้สื่อสารกับเครื่องต้นแบบ
プロトタイプとの交流をきっかけに子供たちはさらに賢くなったということさ。でも
แต่ในบรรดาเครื่องจักรทั้ง 3เครื่องเนี้ย
3 台のうちプロトタイプから明確なメッセージを受けたのは
มีแค่ไฟเดย์เครื่องตอกเสาเข็มเท่านั้น ที่ได้รับคำสั่งที่ชัดเจนจากเครื่องต้นแบบ
ファイルドライバーのフライデーだけだった。
ซึ่งก็ตามที่มันบ่นตลอดว่าต้องรีบเสริมผนึกให้แข็งแกร่งโดยเร็วน่ะ
あの子がずっと言っていた封印を固めるっていうのがまさにそのことだよ。
เสริมผนึกให้แข็งแกร่งเหรอ
封印を固めるって
มันหมายความว่ายังไงกันแน่
どういう意味？というか、
มัน
単なる中二病の妄想じゃなかったんだね。
ไม่ได้ฝันกลางวัน อยู่ใช่ไหม
残念ながら
น่าเสียดายที่เด็กคนนั้นไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนเหมือนกัน
あの子は最後までうまく言葉にすることができなかったけど、どうやら
แต่ฟังจากที่มันพูดแล้วเครื่อง
プロトタイプは他の知能機械に助けに来てほしかったみたい。
ต้นแบบอะอยากให้เครื่องจักรอัจฉริยะอื่นๆรีบเข้าไปช่วยมัน
プロトタイプが送信したデータを調べてみたところ、
ฉันได้ตรวจสอบข้อมูลที่เครื่องต้นแบบส่งให้พวกมันแล้วเครื่องตอกเสาเข็มเนี่ยได้รับสัญญาณจากเครื่องต้นแบบที่เป็นเครื่องแรก
最初に受信したのはファイルドライバーだった。そのメッセージ量も
และข้อมูลที่มันได้รับมาก
3 台の中では一番多かったよ。他の2台は
ก็มากที่สุดด้วย แต่อีก2คนไม่ใช่แค่ได้รับข้อมูลน้อยกว่ามาก
受信した量も少ない上に、
แต่เนื้อหายังขาดหายเป็นช่วงๆด้วย
内容自体もところどころ途切れていた。それに
หลังจากที่เด็ก 3คนนี้หายไปเครื่องจักรอัจฉริยะอื่นๆของบริษัทเรา
あの子たちが逃走した後、会社の他の知能機械は
ก็ไม่ได้รับการติดต่อจากเครื่องต้นแบบอีกเลย
プロトタイプからの連絡を一切受けていない。
つまり、
หรือจะพูดอีกแบบก็คือ
これらを総合すると、
โมดูลการสื่อสารของเครื่องต้นแบบอะ
プロトタイプの通信モジュールにはもう
ตอนนี้อาจจะไม่มีความสามารถในการติดต่ออุปกรณ์อื่นอีกแล้วอ่ะดิ
自主的に他の設備と通信するだけの力がない可能性が大きいな。
そう。
ใช่
おちびちゃんもきっと
เจ้าตัวเล็กได้ตระหนักถึงเรื่องนี้แล้ว
それに気づいてる。
ถึงได้เสียใจที่ตัวเองไม่ตัดสินใจให้เร็วกว่านี้ไง
だからこそ早く決断しなかったことを後悔しているんだ。でも
แต่
あの子が自分を責めるにはまだ早い。プロキシ、
จะมัวแต่โทษตัวเองมันก็เร็วไปหน่อยนะ Proxy
うちの知能機械は
ตอนนี้เครื่องจักรอัจฉริยะในบริษัทของเราได้รับข้อมูล
メッセージを受信すると通信モジュールが自動的に1 バイトのリプライ信号を返すようになっているんだ。
โมดูลการสื่อสารจะส่งข้อมูลภายในยืนยันออกไปภาย 1ไบต์โดยอัตโนมัติ
この機能なら
ฟังก์ชันนี้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างน้อย
消耗が少ないからまだ生きてるかもしれない。
และคิดว่าน่าจะยังใช้งานได้อยู่
ということは
และเมื่อเป็นแบบนั้น
3台の子供たちに
เราจะสามารถให้เด็กทั้ง3คนเรียกหาเครื่องต้นแบบ
プロトタイプへ呼びかけてもらって、
และหาตำแหน่งของมันจากสัญญาณที่ส่งกลับมาจากเครื่องต้นแบบได้
向こうが返してきた信号を追跡すればその位置を特定できる。プロキシ、時間がない。
Proxy เรามีเวลาไม่มาก
ホローでのガイドや位置情報の分析は任せたよ。
การนำทางในฮอลโลและการวิเคราะห์ตำแหน่งต้องยกให้เป็นหน้าที่คุณแล้วล่ะ
もしもし、
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่
お兄ちゃんたち聞こえる？
ได้ยินไหม พี่ทุกคนจากเบลบอกอินที่
みんなは今、新エリートとキュートの境目近くにある
ตอนนี้พวกคุณได้เข้าสู่ฮอลโลแล้วนะ
ホローの中にいるよ。
ขณะนี้พวกเราน่าจะอยู่ที่ชายแดนระหว่างนิวเอเลดู
このエリアは地下鉄改修プロジェクトの建設予定ルートの一部だよ。
กับฮอลโล ขอเตือนไว้ก่อนว่าถึงแม้ว่าพื้นที่นี้จะเป็นเส้นทางของโครงการปรับปรุงรถไฟ
だけど、立ち入りに関して
ในอนาคตก็ตาม แต่กองรักษาความมั่นคงก็ยังไม่ได้อนุมัติให้หน่วยงาน
治安局からは何の許可も下りてないから、
หรือบุคคลเข้าออกได้ในตอนนี้นะ
そこは気をつけてね。
なあベン、
เบน
またこの場所に戻ってくる羽目になるとはな。
คิดไม่ถึงเลยนะว่าวันหนึ่งพวกเราจะได้กลับมาที่นี่กันอีกอะ เมื่อก่อน
なんだよ、ここら辺に来たことがあんのか？
พวกนายเคยมาที่นี่กันเหรอ
旧都陥落前は
พื้นที่นี้เป็นเขตพัฒนาใหม่ที่มาแรงก่อนที่เมืองเก่าจะล่มสลายนะคะ
開発途上の新エリアとしてそれなりに注目を浴びていたんだ。政府とトップスは
นะครับ ตอนนี้รัฐบาลและท็อปส์กำลังก่อสร้างที่นี่ด้วยเงินทุนจำนวนมหาศาล
ここの建設に大金をつぎ込んでいたし、
และบริษัทของเราก็ได้รับเหมาโครงการขนาดใหญ่ในพื้นที่นี้ด้วย
うちの会社もこの辺りでプロジェクトを手掛けていたことがあったな。それはさておき、
เอาละ ตอนนี้ไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าเรามาเริ่มค้นหาเครื่องต้นแบบกันเถอะ
早いところプロトタイプの創作を始めよう。
よし。
โอเค
今回は私が行動計画を説明するね。
คราวนี้เดี๋ยวฉันจะอธิบายการปฏิบัติการให้เราทำกันหน่อยนะ
まず最初に、
ก่อนอื่น
パイルドライバー、
เราต้องส่งเครื่องตอกเสาเข็มเครื่องขุดเจาะ
デモリッシャー、デュアルショベルの3台を
และเครื่องหยิบจับไปยังตำแหน่งที่กำหนด
ホローの特定ポイントに送り込むの。
ในฮอลโลทั้ง3แห่งก่อน
それぞれが配置に着いたら、
หลังจากที่พวกมันอยู่ในตำแหน่งแล้ว ให้เกรซเปิดฟังก์ชันการส่งสัญญาณ
グレースさんが信号発信機を起動する。
และให้เครื่องจักรทั้ง3 เครื่องเนี่ยรอรับสัญญาณตอบกลับ
3 台にはプロトタイプのリプライ信号を受信させて
จากเครื่องต้นแบบที่ทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ทวนสัญญาณ
中継機の役目を果たしてもらうよ。3台が中継する信号の強度は
เนื่องจากว่าความแรงของสัญญาณที่ส่งออกไปเนี่ย
それぞれ異なるから、
มีหน้าที่ทำเป็นอุปกรณ์ทวนสัญญาณที่มีความแตกต่างกัน
次は彼らの近くに適した場所を見つけて
เราต้องมองหาตำแหน่งที่เหมาะสมและบริเวณใกล้ๆบริเวณใกล้ๆเพื่อทำการถอดรหัสสัญญาณ
信号を分析する必要があるの。そうすればプロトタイプの具体的な座標が見つかるはずだよ。それと
ถึงจะค้นหาพิกัดที่แน่นอนของเครื่องต้นแบบได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
私たちが信号を分析し終わるまで
ถ้าเราถอดรหัสสัญญาณไม่เสร็จ
プロトタイプとの通信は
การสื่อสารของ
継続してなきゃダメだからね。
เรากับเครื่องต้นแบบต้องห้ามเนี่ยจะ ถูกขัดจังหวะแน่นอน
グレースさんとパイルドライバーの持ち場はこの近くだから
พี่ ตำแหน่งที่เกรซและเครื่องตอกเสาเข็มอยู่ต้องไปอยู่แถวๆนี้
私が連れてくね。お兄ちゃんは他の人たちと一緒に
ฉันจะพาพวกเขาไปเองพี่แค่อยู่กับคนอื่นๆแล้วก็ส่งเครื่องจักรอีก2ไปยังตำแหน่งที่กำหนดก็พอ
後の2 台を指定地点に連れてって。
よっしゃ、
เอาละ
これで3 台とも指定の位置に着いたぞ。
คราวนี้เครื่องจักรทั้ง 3ก็อยู่ในตำแหน่งที่กำหนดแล้ว
グレースさん、聞こえる？
เกรซได้ยินไหมครับ
今から
ได้ยินไหม ต่อไปเป็นหน้าที่ของคุณแล้วส่งสัญญาณไปยังเครื่องต้นแบบได้เลย
プロトタイプに信号を送ろう。細かい操作は頼んだからね。
はいはい。
รับทราบรับทราบ
それじゃあ子供たち、
เด็กๆต่อไปขึ้นอยู่กับพวกเธอแล้วนะ
あとは任せたよ。頑張って
พยายามเรียกหารุ่นพี่ของพวกเธอมาให้ได้นะ
先輩に呼びかけるんだ。
ฮะ
うん。デモリシアのところにリプライ信号が返ってきた。
ได้ข้อมูลแล้ว มีข้อมูลตอบกลับมาที่เครื่องขุดเจาะ
よしよし。
โอเคโอเค
3台とも
เครื่องจักรทั้ง3ได้รับสัญญาณตอบกลับจากเครื่องต้นแบบแล้ว
プロトタイプからの信号を受信したよ。
<laughs>
ฮ่าฮ่าเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
やったな。おい、
เฮ้ย
どうしたグレース。
เกิดอะไรขึ้นเกรซ
そいつは何の音だ。
จุดที่เธออยู่มีเสียงอะไรดังมาด้วย
大したことじゃないよ。
เรื่องเล็กน้อย
エーテリアスが来ただけさ。
ก็แค่พวกอิเทเรียลอ่ะ
すぐに片付ける。
ฉันเก็บมันเดี๋ยวนี้แหละ
発信機の高周波は
ดูเหมือนว่าสัญญาณความถี่สูง
プロトタイプだけじゃなく、
ที่ส่งออกไปไม่ได้มีผลกับเครื่องต้นแบบเท่าไหร่
エーテリアスにとっても刺激になるようだね。
แต่มันจะไปรบกวนพวกมันมากกว่า
グレースさん、待って。
อย่าเพิ่งเกสรอก่อน
強いエーテル反応を示す個体が近づいてる。
ฉันพบปฏิกิริยาอีเทอร์ขั้นสูงกำลังเข้าใกล้คุณ
お供がパイルドライバーだけじゃかなわないよ。
มีแค่คุณและเครื่องตอกเสาเข็มกลัวว่าจะรับมือมันไม่ได้
グレース、
เกรซ
発信は一旦止めろ。
ยกเลิกการส่งสัญญาณชั่วคราว
これ以上エーテリアスを刺激すんのはまずい。
อย่าไปรบกวนพวกอีเทเรียลอีก แล้วคุณกับเครื่องตอกเสาเข็มก็ออกจากที่นั่นก่อน
お前はパイルドライバーと一緒にそこから離れるんだ。
おちびちゃん、
ทำไปนั้นไม่ได้หรอกเจ้าตัวเล็ก
それはダメだよ。
เมื่อกี้พ็อกซี่ก็บอกแล้วไม่ใช่หรอ
さっきプロキシも言ってたじゃないか。
ถ้าเราถอดรหัสสัญญาณไม่เสร็จ
信号の分析が終わるまで
ห้ามหยุดชะงักการสื่อสารเด็ดขาด
通信は継続させなきゃダメだって。
私は発信を止めろと言ったんだ。
ก็บอกแล้วไงว่าให้หยุดสัญญาณเดี๋ยวนี้
今そっちに向かってる。
รอให้พวกเราไปกำจัดเอเธเรียลก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นกันใหม่
続きはうちらがエーテリアスを倒してからだ。
クレタ、聞いて。
โคเลน่าฉันต้องบอกความจริงบางอย่างกับเธอ
確かにプロトタイプはリプライ信号を送ってきた。
ถึงแม้ว่าเครื่องต้นแบบจะส่งสัญญาณกลับมาแต่ระยะเวลาในการตอบสัญญาณเนี่ย
だけど、返信の間隔は
มันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
今この瞬間もどんどん遅くなっているのが現実さ。つまり、
แสดงให้เห็นว่า
プロトタイプの通信モジュールには
โมดูลการสื่อสารของเครื่องต้นแบบอะ
もう全てのメッセージに返事をする余力はないんだ。
ไม่มีกำลังที่จะส่งข้อความยืนยันไปยังทุกข้อความอีกต่อไป
今止めたら、
และถ้าเราอะอยู่ตอนนี้แล้วก็
もうチャンスはないかもしれない。
อาจจะไม่มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะ
プロトタイプの論理コア は
logic core ของเครื่องต้นแบบอะ
白銀重工にとって大事なものだよ。
มีความสำคัญต่อ Belobog Industries มาก ฉันจะไม่ยอมทิ้งมันไปง่ายๆแน่
私はそれを簡単に諦めるわけにはいかないさ。
グレース、
เกรซอย่าทำอะไรโง่ๆทิ้งหรือไม่ทิ้งไม่ใช่ปัญหาหรอก
バカなことすんな。諦めるとかそういう問題じゃねえだろ。
คุณคนเดียวจัดการเอเธเรียลเยอะขนาดนั้นไม่ได้
お前一人じゃ
ต่อให้ไม่มีเครื่องต้นแบบเราก็ยังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆได้ในอนาคตนะ
そんだけのエーテリアスには勝てっこねえ。プロトタイプがなくなったところでまた新しい技術を開発すりゃ。
クレタ、
โคเลน่า
この辺にしておこう。
พอได้แล้ว
お客さんが来た。
พอแค่นี้แหละ
こいつらの相手をしながら君と言い争う余裕はない。
แขกมาถึงแล้ว ฉันคงต่อล้อต่อเถียงกับเธอไม่ได้แล้วรับพวกมือพวกมันไปด้วยไม่ได้หรอกนะ
おい待て、
เดี๋ยวก่อนพี่
グレース、
อย่าไป
行くな。兄貴！くそ、
บ้าเฮ้ย
どいつもこいつも
ทำไมแต่ละคน
自分勝手なこと言いやがって。
พูดเองเออเองอย่างนั้นเนี่ย
プロキシ、
พ็อกซี่
今すぐ助けに戻るぞ。
พอเรารีบกลับไปช่วยกันเถอะ พหนุ่มแอนทอนโดนแน่ ไปเร็วไปช่วยเกตนี่แหละ อีเธอเลียวเหรออีเธอเลียวโอ้ เอ้ยแพรรี่เป็นไงบึ้ม ระเบิดไฟ ช็อต เรียบร้อยโอเค เฮ้ยตีก่อนตี อือหือ อือหือ ระเบิดเอ้ย บึ้ม บึ้ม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 บัม ตึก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 แตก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 นี่แหละ มึม เรียบร้อยโอเคไปไหนต่อทางนี้ ไม่ใช่ทางนู้นโอเค ไหนวะ ระเบิด จัดเลยหัวหน้า ระเบิดไฟ บุ้ม นี่แน่ บึ้ม ระเบิดต่ออย่างรัวๆ อือหือ ทะลวงทะลวง อย่า โดนซะ บึ้ม ระเบิดบึ้มทะลวงสายฟ้า อัลติเมทจัตรีวู้ฮู้ นี่แน่ โดนซะบึ้ม เฮ้ยนี่แน่แฮร์รี่ทันเป็นไง ช็อตช็อตช็อตเอ้ยนี่แน่ระเบิด ช็อตช็อตช็อตนี่โดนซะ
エーテリアスは全部やったぞ。
เอเรียวถูกขับไล่ไปหมดแล้ว
グレース、
เกรซ
そっちは大丈夫か？
เป็นไงบ้างครับพี่
安心して。
วางใจได้การสื่อสารกับเครื่องต้นแบบ
プロトタイプとの通信はまだ続いて。
ยังคงดำเนินการต่ออยู่
誰が通信のことなんか聞いてんだ。
ใครถามคุณเกี่ยวกับการสื่อสารกัน
私は
ฉันถามว่าคุณได้รับบาดเจ็บไหมต่างหาก
お前が無事かどうかって聞いてんだよ。
โคโรนาก็พุ่งตัวเข้าไป
あいたたた。
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
クレタ、
โคเรด้า
ジャンピングスマッシュなんてひどいじゃないか。
เธอกระโดดขึ้นมาตีหัวฉันเลยเหรอเนี่ย
ぶたれて当然だ
ตีคุณนั่นแหละ
ろ。なんで社長の命令を無視して突っ走った。
ทำไมไม่ทำตามคำสั่งของท่านประธานล่ะ แล้วยังตัดการสื่อสารโดยพลการอีก
おまけにこっちとの通話は一方的に切りやがって。いくらお前がイカれた機械オタクだからって
ถึงคุณจะเป็นคนบ้าคนใจแบบกูไม่กลับแต่ก็ควรมีขีดจำกัดบ้างสิ
限度ってもんがあるだろ。
ปากบอกเพื่อผลประโยชน์ของเบลบอกอินดัสทรีแต่ถ้าคุณเป็นอะไรไปขึ้นมา
会社のためだなんだとほざいてたが、プロトタイプを見つけたところで、
ต่อให้เราหาเครื่องต้นแบบเจอแล้วใครจะวิจัยและพัฒนาต่อเล่า
もしお前に何かあったら意味ねえだろ。お前以外の誰に研究開発が務まんだよ。
待って、おちびちゃん、
แต่ตัวเล็กรอเดี๋ยว
これには理由が。
ฟังฉันอธิบายก่อนสิ
んなもん聞きたくね
ฉันไม่อยากฟังคุณพูดเรื่องไร้สาระพวกนั้นแล้ว
クレタ、
โทเลน่าใจเย็นก่อนนะ
一回落ち着いてくれ。一方的に通信を切ったことは
ถึงแม้การตัดการสื่อสารของเกรซจะเป็นอะไรที่ไม่ควรทำ
確かに賛同しかねるけれど、グレースさんだって
แต่เขาไม่ได้ทำไปเพราะว่าใจร้อนหรอกนะ
考えなしに動いていたわけじゃないんだ。状況はモニタリングしていた。
เพราะเราคอยสังเกตการจากระยะไกลอยู่ตลอด
エーテリアスと戦っている間も
เขาต่อสู้กับเอเชเลียวได้นิ่งและรับมือได้ดีมาก
グレースさんはずっと冷静だったよ。
ก็เพราะว่ามีเขาอยู่นี่แหละ
捜索が失敗に終わらなかったのも
ภารกิจตามหาต้นแบบถึงไม่ได้ล้มเหลวไง
そのおかげだ。説明できる状況ではなかったというだけで、
เกรซน่าจะมั่นใจว่ารับมือสถานการณ์ของที่นี่ได้
あの場を切り抜けられる自信があったんじゃないかな。
แต่แค่ตอนนั้นมันฉุกละหุกมากเกินไปก็เลยไม่รู้จะอธิบายยังไงเข้าใจแล้ว
そうだったのか。悪い。
เมื่อกี้
つい
ฉันควรจะใจเย็นกว่านี้สินะ
聞きたくねえとか言っちまって。
ごめん、
ขอโทษที
心配させてしまったね。
ทำให้คุณเป็นห่วงซะได้
もう終わったことだからな。
เอาเถอะ เอาเป็นว่าเรื่องผ่านไปแล้ว
お前が無事だったなら
ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ
それで十分だ。
お互いのことをこんなに大事に思っているんだ。
จริงๆแล้วถ้าพวกคุณทั้งสองต่างให้ความสำคัญซึ่งกันและกันเนี่ย
普段からもっと素直になったらどうかな。
ถ้าสามารถเปิดใจได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็คงดีกว่านี้
プロキシ、プロトタイプ探しもそろそろ次の段階に移るんだろ。
พอสิภารกิจค้นหาต้นแบบดำเนินขั้นต่อไปได้แล้วมั้ง
行くぞ。
ไปกันเถอะ
グレースが死ぬ気で通信をつないだんだ。
ในเมื่อเกรซทุ่มกำลังเต็มที่เพื่อรักษาการสื่อสารไว้
絶対に
ถ้าอย่างนั้น พวกเราก็ต้องหาเครื่องต้นแบบให้เจอให้ได้
プロトタイプを見つけてやる。
お兄ちゃん、
พี่
ここが信号を増幅させるのに一番適してる場所だよ。ちょっと待ってて。
สถานที่ที่เหมาะที่สุดในการเพิ่มสัญญาณคือที่นี่แหละ พวกคุณรอเดี๋ยวนะ
私とフェアリーが
ฉันกับแฟรี่กำลังจะเจอตำแหน่งของเครื่องต้นแบบแล้วล่ะ
すぐにプロトタイプの位置を割り出すから。
座標計算中。
กำลังคำนวณพิกัด ได้ตำแหน่งของเครื่องต้นแบบและแปลงแผนผังเรียบร้อยแล้ว
プロトタイプの位置を取得。現場の見取り図を生成しました。追伸。
แจ้งเตือนเนื่องจากปัจจุบันไม่มีอุปกรณ์กล้องที่ทำงานอยู่ในฮอลโลแผนผังนี้
ホロー内部に作動中のカメラや録画機器がないため、
จึงสร้างขึ้นโดยใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อหลายปีก่อนตามตำแหน่ง
この見取り図は座標位置と過去の街道カメラの画像をもとに生成しました。
พิกัด
お兄ちゃん、
พี่
フェアリーが出力した見取り図も一緒に送るね。
ฉันจะส่งแผนที่ที่แฟรี่วาดให้นะ ขณะเดียวกัน โอ้
早速届いたよ。
ได้รับแล้ว
どれどれ。
ไหนขอดูหน่อยสิ ภาพความละเอียดต่ำที่แฟรี่ส่งมา เป็นรูปภาพตำแหน่งเครื่องต้นแบบที่อยู่ก่อนที่จะถูกฮอลโลกลืนกินเข้าไปภาพจากภาพจะสามารถเห็นหอคอยรูปทรงแปลกตาแห่งหนึ่งอย่างเราเป็นลางๆอ่ะฮะ
う
เอ๊ะ
解像度が低いな。
ภาพแย่มากเลยอะ
せいぜい変な形のタワーがぼんやりと見えるくらいで。
มองเห็นแค่ลางๆว่ามีหอคอยรูปร่างแปลกๆภายในภาพเท่านั้นเลยอะ
グレース、
เกรซ
俺にも見せてくれないか。
ผมขอดูรูปหน่อยได้ไหมเอ้ย
これは。
นี่มัน
どうしたベン。
เกิดอะไรขึ้นเบน
プロトタイプの位置に何か問題でもあんのか？
มีความผิดปกติกับตำแหน่งเครื่องต้นแบบหรือเปล่า
社長、
บอส
当時
ตอนนั้นน่ะ
先代が失踪する前に
ก่อนที่ อดีตประธานจะหายไป
白銀重工は
พวกเราเป็นระบบอินดัสทรีเคยรับสิทธิ์ในการก่อสร้างโครงการที่ตั้งอยู่ในเขตพัฒนาใหม่
新しい地区開発プロジェクトを請け負っていた。それが
ซึ่งก็คือ
パイオニア記念広 場の施工だ。
Pioneer Memorial Plaza นะครับ
この見取り図にある建造物は
ตึกที่ปรากฏในภาพเนี่ยไม่ใช่หอคอยแต่เป็นอนุสาวรีย์กลางจัตุรัสอนุสรณ์
タワーなんかじゃない。まさにあの記念広場の中央にあったモニュメントなんだ。
なんだって？
ไหนว่าไงนะ
プロトタイプは
ตำแหน่งของเครื่องต้นแบบ
あいつが途中で工事を投げた広場にいるだと。
อยู่ในจัตุรัสที่ผู้ชายคนนั้นยังสร้างไม่เสร็จในปีนั้นนั่นเหรอ
一体どういうことだ？
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
それは
ผม
俺にもわからない。
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่พอเห็นภาพนี้แล้ว
今これを見て急に鳥肌が立ったんだ。
จู่ๆมันก็ รู้สึกขนลุกแปลกๆเครื่องต้นแบบปรากฏอยู่ที่นี่
プロトタイプがそこにいるのは
เหมือนว่า
先代が何か伝えようとしてるからだと思えて。
ท่านประธานเนี่ย ต้องการจะพูดอะไรกับพวกเราเลย
そうだ、
ใช่
フライデーの野郎も言ってた。
ก่อนหน้านี้ไฟเดย์ก็บอกนี่นาว่า
我が師ホルスの声が聞こえたと。
อาจารย์ครอสกำลังเรียกมันอยู่
ベン、
เบนแอนทอน
アンド、お前ら考えすぎだっての。
พวกนายคิดมากเกินไปหรือเปล่า
パイルドライバーがあいつの名前を口にしたからなんだ。
ถึงแม้เครื่องตอกเสาเข็มจะพูดชื่อชายคนนั้นออกมา แต่คนบาปผู้รู้แจ้ง
明星の断罪者とか
กับเสริมผนึกให้แข็งแกร่งเนี่ย
封印を固めるだとか
มันก็เป็นแค่เรื่องไร้สาระเท่านั้นแหละ
ほざいてたようなやつだぞ。まあ、
แต่ว่าฉันเองก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเครื่องต้นแบบถึงมาอยู่ที่นี่
なんだってプロトタイプがそんなとこにいるのかは気になるな。とりあえず
ถ้างั้น
現場に行ってみようぜ。
พวกเราไปดูกันเถอะ
モニュメントはすぐ目の前だ。
อนุสาวรีย์อยู่ข้างหน้าแล้ว ใกล้ถึงแล้วล่ะ
たく、この辺りは歩きづれったらねえぜ。足元気をつけろ。
แหมเส้นทางตรงนี้ไม่ค่อยสะดวกเลยแฮะ ทุกคนเดินระวังด้วยนะ
アンド、
แอนทอน
プロキシを機械に乗っけてやれ。
นายพ็อกซี่นั่งบนเครื่องจักรไปแล้วกัน ส่วนเกรซ
グレース、ちゃっちゃと歩けよ。
คุณเดินช้ามาก
どうかしたのか？
เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเหรอ
私？
ฉัน
ううん、
เปล่า
考え事をしてただけだよ。
ฉันก็แค่กำลังคิดอยู่นะ เหม่อลอยนิดหน่อย
ならいい。
งั้นก็ดี
もし怪我したのを黙ってたりしたら、
ถ้าคนบาดเจ็บและยังคิดจะปิดบังแล้วก็
ただじゃおかねえぞ。
ระวังให้ดีเถอะ
おやおや、
ไอ้นี่เจ้าตัวเล็ก
おちびちゃん。
ทำไมถึงดูกับพี่สาวขนาดนี้ล่ะ
仮にも姉貴にそんな口を聞いちゃっていいの？
ว่าไงนะ
さっき、
ก่อนหน้านี้ตอนที่ฉันตกอยู่ในอันตราย
私もピンチだって時、呼んでくれたよね。
เธอเรียกฉันว่าพี่ใช่ไหมใช่เหรอ
姉貴って。懐かしいな。
คิดถึงคำเรียกแบบนี้จังเลยนะตั้งแต่เธอเป็นประธานไปเลยบอก
君が我が社のトップになってからというもの、すっかり呼んでくれなくなっちゃったもんね。
ก็ไม่เคยได้ยินเธอเรียก ฉันว่าพี่เลยอ่ะ
はっ、
ฮ่านั่นเหรอ
別に意識したことはねえが、
ฉันไม่ทันได้สังเกตเลยมั้ง
あん時は
ตอนนั้นอาจจะเรียกพี่ออกไปตามสัญชาตญาณหรอมั้ง
とっさに出せる言葉がそれしかなかったのかもな。お前んとこに
ตอนนั้น
厄介なエーテリアスが迫ってると聞いた時、
คุณตกอยู่ในอันตรายจากเอเธอเรียลสมองฉันก็ว่างเปล่า
私は一瞬頭が真っ白になって、
มีเพียงความคิดเดียวเท่านั้นก็คือฉันไม่อยากเสียใครไปอีกนะ
一つのことしか考えられなくなった。これ以上家族を失ってたまるかって。お前は白銀重工の将来のために
แห่งคุณต้องเสี่ยงชีวิตเพื่ออนาคตเบลบอกเพียงลำพัง
一人で危険に立ち向かった。
ในฐานะประธานอย่างฉันแล้วก็ กลับทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
それなのに
ฉันนี่มัน
社長の私は何もできなくて。
ไม่เหมาะสมกับการเป็นประธานเอาซะเลย
やっぱり私は社長失格だ。
次にそんなことを言ったら怒るよ、
ถ้าเธอพูดแบบนั้นอีกฉันจะโกรธเธอจริงๆแล้วนะเจ้าตัวเล็ก
おちびちゃん。君はこれまで
หลายปีมาเนี้ย
必死で頑張ってきた。
ความพยายามที่เธอทุ่มเทลงไปอ่ะ
私はそれを誰よりも知ってる。
ฉันเห็นมันชัดเจนกว่าใครเลย
だいたい君はまだ育ち盛りだってのに、
ไม่รู้ทั้งรู้นะว่าร่างกายเธอกำลังเติบโตแต่ยังทำงานหามรุ่งหามค่ำอีก
朝から晩まで働きすぎなのさ。人間の体は機械じゃないんだよ。
ร่างกายคนเราอ่ะไม่ใช่เครื่องจักรนะ
この私が言うんだから、
เรื่องแบบนี้ยังต้องให้ฉันมาบอกอีกเหรอ
よっぽどのことだと思ってほしいな。技術には興味ないってふりをしときながら、
ตาบอไม่สนใจเรื่องเทคโนโลยีแต่ในลิ้นชักกลับมีวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีเต็มไปหมดเลยล่ะ
引き出しが何度も読み返してボロボロの論文で溢れてるのも知ってるよ。確かに
ถึงวิทยานิพนธ์ของฉันจะเขียนได้ยอดเยี่ยม
私の論文は傑作だけど、
แต่วัยเด็กของเธอฉันก็ไม่แน่ใจว่า
普通君くらいの女の子はまだ漫画とかそういうものを読む年頃だろ。
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ควรอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรพวกนี้หรอ
そんな君に比べたら
ถ้าเทียบกับเธอแล้วบางทีอาจจะเป็นฉันต่างหากที่สมควรถูกเรียกว่าไม่มีความสามารถ
私の方こそ幹部失格さ。白銀重工のためだと口にしながら、
แม้จะคอยพร่ำบอกว่าทำเพื่ออนาคตของเบลบอก
本当は
แต่บางที
ホルスさんの遺産を見つけたいだけなのかもしれない。
ฉันอาจจะแค่ต้องการตามหามรดกที่คุณอาครอสให้ไว้เท่านั้น
プロトタイプをその目で見れば、
ให้เจอเท่านั้นเอง
ホルスさんがどんなに素晴らしい人か、
เพราะฉันคิดว่า ถ้าเธอได้เห็นเครื่องต้นแบบกับตาแล้วล่ะก็
きっと君も
เธอต้องเข้าใจแน่
分かってくれると思い込んでたんだ。
ว่าอาครอส เป็นคนที่เจ๋งขนาดไหน
あんなに素晴らしい人が
คนที่เจ๋งขนาดนั้นน่ะ
実の娘に認めてもらえないままだなんて、
แต่ถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่สามารถทำให้ลูกสาวของเขา ยอมรับได้อีกมันน่าเศร้านะ
そんなの悲しすぎるからね。
姉貴。
พี่
でも分かってないのは私の方だと言われた時、
แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นที่เธอบอกว่าจริงๆแล้วเป็นฉันต่างหากที่ไม่รู้อะไรเลยนะ
遅まきながら気がついたんだ。
ในที่สุดฉันก็สังเกตเห็นเงื่อนงำที่ซ่อนอยู่ได้ลางๆ
クレタ、
โคเรด้า
ホルスさんについて
เกี่ยวกับเรื่องอาครอส
今までずっと隠してたことがあるんだね。
เธอปิดบังอะไรบางอย่างมาตลอดใช่ไหม
私は
ฉัน
実は
ความจริงแล้ว
親父が飛んだ夜、
ในคืนวันที่พ่อหายไปอ่ะ
あいつが家を出てくのをこの目で見たんだ。
ฉันเห็นเขาเดินออกจากบ้านไปด้วยตัวเอง
夜中にリビングから電話する声がして、私は目が覚めた。
และตอนนั้นดึกมากแล้ว และฉันตื่นขึ้นมาเพราะเสียงโทรศัพท์ในห้องรับแขกดังขึ้น
なんだろうと思って部屋から出てみると、
ฉันเลยเดินออกมาจากห้องเพราะอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
あいつが何かでパンパンのカバンを手に、何も言わず
จากนั้นฉันก็เห็นเขาถือกระเป๋าเงินใบใหญ่เอาไว้ในมือ
家を出ようとしてたとこだったんだ。嫌な予感がした。
ฉันสังหรณ์ใจไม่ดีก็เลยรีบไปรั้งเขาไว้พร้อมกับ
私はあいつにしがみついて、こんな夜中にどこへ行くのか
ตะโกนถามว่าดึกขนาดนี้แล้วจะไปไหนอีก
大声で問い詰めた。その時、
แล้วก็เป็นตอนนั้นแหละ
偶然カバンの中身が見えたんだ。
ที่ฉันเห็นว่ากระเป๋านั้นอ่ะมีเงินเต็มไปหมดเลย
大量の札束がな。
แล้วฉันก็รู้มารู้ทีหลังว่าที่แท้
後から知ったことだが、
เงินพวกนั้นก็คือเงินที่หายไปจากบัญชีของเบโลบอกนั่นเอง
あれこそまさに白銀重工の帳簿から消えた金だったってわけだ。
そんなことが。
ตอนนั้น
はっ、
เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเหรอ
これが事実だ。
ฮะก็ใช่น่ะสิเพราะได้เห็นเหตุการณ์แบบนั้นด้วยตาตัวเองประกอบการรายงานของกองกำลังรักษาความมั่นคงแล้วก็
そんなものを見た上に治安局の報告まで聞いちまったら、
ฉันคงไว้ใจคนนั้นไม่ได้อีกแล้วล่ะเหมือนกับพวกคุณน่ะ
お前らみたいにあいつを信じ続けらんねえのも無理ないだろ。
อ๋อไม่สามารถไว้ใจเหมือนกับพวกคุณโอเค
クレタ、
ที่แท้หลายปีมาเนี้ย
君はずっと一人でそのことを抱えていたんだね。
เธอจะแบกรับสิ่งนี้ไว้ตลอดสินะ
どうしてもっと早く言ってくれなかったんだ。
โคเรด้าทำไมถึงไม่บอกเรื่องนี้กับทุกคน
みんなに話せば
ถ้าหากได้เล่าออกมา
少しは楽になっただろうに。
มันอาจจะทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างก็ได้นะใครจะรู้เรา
さあな。みんなに話したら、
คงเป็นความรู้สึกของฉันที่ว่า
親父が本当に悪者になっちまう。
ทันทีที่เล่าเรื่องแบบนี้ออกไปแล้วก็ พ่อของฉัน
そんな気がしたんだろうな。
อาจจะกลายเป็นคนร้ายจริงๆก็ได้นะสิ
<laughs>
ฮะแต่ก็เหมือนที่คุณพูดนั่นแหละตอนนี้ฉันรู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลย
けど、お前の言う通り、いくらか気持ちがマシになったみてえだぜ。
おちびちゃん、
เจ้าตัวเล็ก รับปากกับฉันได้ไหมต่อจากนี้ไม่ว่าจะเจออะไร
一つだけ約束してくれない？
พวกเราทุกคนเนี่ยต้องเผชิญหน้าด้วยกัน
これからは何があってもみんなと一緒に乗り越える。
เป็นระบอกเนี่ยคือบ้านของเธอ
白銀重工は君の家なんだ。
ถึงแม้ว่าตอนนี้อาครอสจะไม่อยู่แล้ว
ホルスさんがいなくなっても
แต่ฉันแอนทอนเบน
君には私や
ต่างก็เป็นคนในครอบครัวของเธอทั้งนั้นนะ
安藤にベン、家族がいるんだ。
わかった。
ได้
約束する。
ฉันรับปาก
それに
แล้วก็ มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าความจริงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นเสมอไป
事実は時として真実を曇らせる。
ไม่แน่ว่าวันที่อาครอสเสียบ้าน
ホルスさんにはそうせざるを得ない理由があったのかもしれない。
อาจจะมีเหตุผลอื่นก็ได้นะ
私のわがままかもしれないけど、
ฉันไม่ได้อยากให้เธอยอมรับความคิดของฉันหรอกนะ
ホルスさんの残した謎が
แต่ในเมื่อปริศนาต่างๆเกี่ยวกับอาครอสทำให้เบลบอกลำบากใจมาตลอด
白銀重工に影を落とし続ける限り、
ยังไงฉันก็ต้องค้นหาคำตอบต่อไป
私は答えを追い求めたいんだ。だけど今は
แต่ตอนนี้ สิ่งสำคัญก็คือต้องตามหาเครื่องต้นแบบให้เจอ
プロトタイプを見つけるのが最優先だね。そろそろ先を急ごう。
เราไปกันเถอะ